นะ
อืม donate ด้วย ขอ donate คำตอบตลกอีสัส
แล้วแล้วแล้วรู้ไหมคะว่าใครเป็นรุกเป็นรับอันนี้คือว่าเขารู้กันหรือยัง
โอโลโล ไม่รู้ไงยังไม่คือแบบเพิ่งแบบเห็นมานานแล้วก็คือไม่เคยคุยกันยังไม่เคยอะไรกันเลยเข้าใจปะแต่แบบว่า
อาจจะ feel แกล้งแซวก่อนไหมแกล้งแกล้งแซวแกล้งยิ้มแกล้งเอ่ยให้ก่อนเพื่อเป็นการแบบ
อยากกินเนาะ เออกูกูก็บอกอยู่
ice breaking
ก็บอกว่ากูก็บอกว่าเนี่ยก็ไปเขาก็เมาเลยเขาก็ดูแบบคุยได้อยู่อะไรเงี้ยนางบอกว่ามึงแล้วถ้าเรารู้จักแล้วมันก็จะไม่ได้กันปะถ้ารู้จักกันแล้วงงปะกูก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเราไม่รู้จักแล้วมันจะได้กันยังไงมึงงงปะเพื่อนกูบอกว่าถ้าเราความรู้จักกันแล้วอ่ะ
อ๋อกลัว
มันก็จะไม่กล้าแบบ
กลัวไม่กล้าว่า
นึกออกไหม
นึกออกหนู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 นึกหนูหนูนึกเชิงเพื่อนเจออก
อ่ะนึก feel ออกเออเข้าใจแต่กูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแต่กูก็ไม่
เจเข้าใจใช่ไหมเออ
get กูก็เลยถามว่าแบบอ่ะแล้วถ้ามึงไม่รู้จักกันเลยอ่ะแล้วมึงจะไปยังไงเข้าใจปะ
มันก็อาจจะมีวิธีค่ะ
แต่กูเข้าใจมันเหมือนกันหมายถึงว่ามันอ่ะอาจจะแบบว่าไม่ได้อยากลึกซึ้งหมายถึงว่าทำความรู้จักของกูมันไม่ได้ลึกซึ้งไงก็แค่ไปคุยคุยแล้วก็แบบถามชื่อเอยใด
อืม อ๋อเออ
แต่มันหมายถึงว่าถ้าถ้ารู้จักกันลึกซึ้งมันก็จะแบบไม่ไปมันก็ไปต่อไม่ได้ก็เข้าใจอย่างที่มันพูดนั่นแหละนึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะงั้น
เออถ้าเรา
มีมีการเจอกันในแอปไหม
ไม่เจอ มันยังไม่ได้ปัดเนี่ยปัดไม่มี
หนูคิดวิธีออกแล้ว
ยังไง
ให้เพื่อนเจ๊กับเจ๊
อือฮึ
ไปบอกไปบอกไปบอกคนดูแลฟิตเนสว่าทำแหวนทองหายทำแหวนทองหายขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยแล้วแม่กรอไปตรงอีอีผู้ชายคนนั้นล็อก
ว่า อ่าฮะ แล้ว
login มือถือว่าเขากด password อะไรแล้วรอจังหวะที่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าโอเคจำผิด
อ่าฮะ อืม
แล้วก็บอกบอกแอดมินว่าโอเคเธอจะจำผิดไม่ได้แหวนไม่ได้หายแล้วก็รอจังหวะผู้ชายคนนั้นเผลออยู่ในตู้ล็อกเกอร์แม่ขโมยมือถือเขาออกมาแล้วก็
เออ อ่าฮะ
login แล้วก็โหลดแอป โหลดแอปแจ็คดีมาเลยแล้วก็กดปัดให้ให้ match กันกับเพื่อนเจแล้วเจก็เอามือถือไว้ที่เดิม
ยากเนาะ
แล้วให้เพื่อนเจอ่ะคุย
มึงมึงง่ายแบบปะ
มันง่ายไปเหรอมันมันดูเป็น
เออ
มันดูเป็นแผนที่มันติงตองแล้วมันดูแบบอุ้ยมันทำมันง่ายๆใครก็ทำอย่างเงี้ยเนาะนึกออกเออเข้าใจได้ทุกคนทำแบบนี้อยู่แล้วเนอะเป็นปกติเนาะเออเข้าใจได้นะ
เยี่ยมมากถ้ามึงได้ขนาดนั้นอะมึงเอาเฟซบุ๊กมา
อืม
add กันเลยเหอะ <laughs> มึงก็ add เฟซบุ๊กแล้ว add กันเลยไหม
ไม่ได้